โอ้เสื้อสวยนะนี่อันนี้เสื้อสวย ฟันปืนอันนี้ มาแก้เคล็ดหรือพร้อมที่จะเข้ากองประจำการ
แก้เคล็ดพี่แก้เคล็ด
แก้เคล็ดใช่ไหม วันก่อนนะที่คัดอยู่เดชอุดม ใส่เสื้อแดงย้อมหัวแดง รองเท้าแดงกางเกงแดงรู้ไหมว่าจับได้ใบอะไร
ไม่ได้ไม่ได้พี่
จับได้ใบแดง เมื่อวันก่อนนะใส่ชุดทหารแบบนี้แหละมาแก้เคล็ดเต็มยศกว่านี้อีกมีหมวกมีรองเท้ากันหมดเลย คิดว่าจับได้อะไร
ดำพี่ดำดำ
ได้แดงอยู่นะ แล้วน้องคิดว่าน้องจะจับได้แดงหรือดำ
ดำพี่
เดี๋ยวพี่จะคอยดูนะ
เต็มมือพี่
โอเค
ทหารบกหมายเลขสองมทบสองสอง ว่าที่พลทหาร หนึ่งห้าสามสิทธิพรประเสริฐสังกับหนึ่งห้าสี่พลอย
ได้ผลไหมได้ผลไหม
หนึ่งห้าเจ็ด
ได้ผลไหม
ธนินสวัสดิ์หนึ่ง
ครับได้ผลเนาะ
สุดยอดพี่
ห้าแปด